สวัสดีครับมาพบกับตาเวอร์ไทม์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ Subscribe ใน YouTube ไปด้วยนะครับแล้วก็ในเพจ Facebook ที่ชื่อว่าตาโนไทม์ชื่อเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ ไลฟ์สดนะครับในเวลา 3 โมงตรงนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับชื่อช่องว่าตามมิวนิกนะครับผมฝากกดติดตามทาง TikTok ไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการไลฟ์สดนะครับวิเคราะห์ทุกมุมทุกลีกนะครับเดี๋ยวจบที่ ตรงนี้แน่นอนนะครับสำหรับผลงานวิเคราะห์บท football เมื่อวานนะครับผมให้ไปที่คลับบูธนะครับไปที่1ช่วงตัวนะครับเดี๋ยวจะขึ้น teaser ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปเก่าเมื่อวานนะครับผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนใคร1ช่วงตัวที่ให้ไปนะครับยิงถึง3ประตูเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างคลับบูธเมื่อวานที่ให้เลือกมองไปใครที่ตามไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามคลับบูธหน้าช่องผมไปนะครับส่วนใครที่อยากได้รับแนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าเป็นตัววีตัวเน้นนะครับชุดโครงการสวยๆนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ใน YouTube แล้วกันนะครับคืนนี้ไปลุยต่อนะครับเป็นนัดเปิดฤดูกาลนัดแรกด้วยนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมัน2นะครับเป็นทางด้านฮัมบูร์กจะเปิดสนามทางด้านโฟกสปาร์คนะครับสตาดิโอนรับการมาเยือนของทางด้านอย่างชาลเก้04นะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับในปีที่แล้วนะครับเป็นทางครับฮัมบูร์กเองนะครับที่เสมอกับชาลเก้นะครับไป1-1นะครับส่วนเกม นัดล่าสุดนะครับเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับอุ่นเครื่องนะครับก็ฮัมบูร์กแพ้ทางด้านกลาสโกเรนเจอร์นะครับจาก สกอตแลนด์ 2-1 นะครับส่วนฝั่งชาลเก้04นะครับก็อุ่นเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเสมอกับทางด้าน FC Twente ไปนะครับ2-2นะครับ5เกมหลังเนี่ยยังวัดอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างสำหรับเจ้าบ้านในฮัมบูร์กนะครับแน่นอนนะครับกลับมาแล้วนะครับลีกเปิดนัดแรกด้วยนะครับแน่นอนผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเอมานูเอลฟรีไลท์นะครับโรเบิร์ตนะครับกัสเซลนะครับลงบัญชาการให้กับทางเจ้าบ้านนะครับอย่างฮัมบูร์กส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างชาลเก้04วันนี้มาเต็มสูบแน่นอนนะครับระบบนะฮะจัดมาโดยหนักๆเลยนะครับไบรอันลัสเม่นะครับลงบัญชาการให้กับทางด้าน ชาลเก้04นะครับสื่อต่างประเทศมองมาแบบนี้นะครับให้เจ้าบ้านอย่างฮัมบูร์กแต่จากที่ผมได้ดูสถิตินะครับชาลเก้04เวลาสู้กับฮัมบูร์กผมบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะสู้กันสนุกตลอดนะครับแล้วเป็นชาลเก้นะไม่ค่อยยอมนะครับแต่เกมวันนี้พวกเขาบุกไปเยือนแล้วเป็นเจ้าบ้านครับเปิดมาที่ปอปานะครับผมมองว่าด้วย โมเมนตัมนะครับที่ยังไม่ปรับจูนกันไม่ได้หรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเจ้าบ้านหรือทีมเยือนเองผมมองความน่าจะเป็นนะครับเกมนี้นะครับด้วยไปเยือนนะแล้วไม่ได้เป็นสองรองใครอยู่แล้วสำหรับชาลเก้นะครับผมมองว่าพวกเขาจะจำเสมอได้ภายใน90นาทีนะครับขอเลือกความน่าจะเป็นนะครับเบียดไปที่ทางชาลเก้04ครับ